Barbie มังกรหายใจเป็นไฟ และ Barbie ยูนิคอร์นทำให้ทุกอย่างปกคลุมไปด้วยดอกไม้และกากเพชร Barbie สองคนแตกต่างกันมาก แต่พวกเขาท้องเหมือนกัน พวกเขาจะมีลูกแบบไหนกันนะ มาดูได้ในลาลิลูกันเลย เริ่มจาก Barbie มังกรกันเลย ทำท้องนูนให้เธอ พันลูกโป่งสีแดงรอบๆหลอดไฟ LED ติดมันข้างในไข่ยาง ทำกางเกงจากหนังสีดำ ตัดแถบออกมาสองแถบ ทำเป็นขากางเกง ทำให้ขอบด้านในเป็นแบบนี้ ติดทุกชิ้นเข้าด้วยกัน พลิกด้านในออกด้านนอก ดูสิ พวกมันขนาดพอดีเลย แถมไม่กดทับท้องด้วย ทีนี้มาทำเสื้อแขนยาวกัน ทำแขนเสื้อสองข้างจากผ้าปักเลื่อม และทำเสื้อครอบแขนยาวสุดเก๋ มังกรก็ต้องมีปีกสิ ตัดผ้าตะข่ายแบบนี้ ร่างมันลงบนแผ่นกระดาษโฟมสีดำ จากนั้นวาดและตัดใยแมงมุมออกมา ปีกสองปีกพร้อมจะพาแม่มังกรบินขึ้นไปบนฟ้าแล้ว ติดพวกมันเข้ากับแขนเสื้อ บินไปกันเลย ตัดรอยโค้งจากกระดาษโฟมสติกเกอร์พร้อมกากเพชร ตกแต่งผมด้วยพวกมัน แม่มังกรตัดสินใจออกไปเดินเล่นในสวนยามค่ำ ดอกไม้พวกนี้กลิ่นหอมจัง มันทำให้ฉันหิว ไก่แซ่บ ช่วงนี้จมูกของฉันชอบได้กลิ่นอะไรแปลกๆแฮะ
Hmm.
Barbie ยูนิคอร์นก็ท้องอยู่เหมือนกัน ร่างรูปจากไข่ยาง ติดมันเข้าด้านหลัง ท้องนูนเหมือนของจริงเลย ทำชุดนอนจากผ้าฝ้ายที่มีดีไซน์เป็นลายรุ้ง ด้านหน้าคลุมด้วยผ้าธรรมดา ส่วนด้านหลังคลุมด้วยผ้าบาง เติมกางเกงขาสั้น ตกแต่งหน้าท้องและบนตัวด้วยสติกเกอร์เล็บ จุ่มมันในน้ำ ดึงเทปออก และติดมันลงไป Barbie ยูนิคอร์นรอจะเจอหน้าลูกของเธอไม่ไหวแล้ว มาทำที่คาดผมกัน เอาแหวนขวดพลาสติกมา ม้วนดินเบาออกมาเป็นสายเล็กๆ2 อัน และปั้นพวกมันให้เป็นรูปเขา ทำหูคู่หนึ่ง ที่คาดผมยูนิคอร์นเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ระบายสีหูและเขาด้วยสีอะคริลิกสีพาสเทล ทาน้ำยาทาเล็บสีใสและโปรยกากเพชรทับ ตกแต่งด้วยใบไม้สีทองและดอกไม้ แม่เมดรักที่คาดผมใหม่นี่จัง คลุมไม้จิ้มฟันด้วยดินเบา ทำเป็นชิ้นเนื้อ ระบายดินปั้นด้วยสีอะคริลิกสีน้ำตาล มันจะได้ดูเหมือนเนื้อ และเติมเศษขนมปังด้วย อร่อยจัง ทำกล่อง KFC ร่างมัน และตัดส่วนล่างออกมา ดีจัง กล่องไก่แซ่บทั้งกล่องเลย
อืม
พวกมันหอมจริงๆ ฉันทนรอชิมชิ้นหนึ่งไม่ไหวแล้ว จากนั้นก็กินหมดเลย อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าซอสจะหมดแล้วนะ
Hmm.
มาทำขวดซอสพริกกัน เอาขวดน้ำยาหยอดตามา ตัดส่วนบนและส่วนหนึ่งของฝา ทำให้พื้นผิวเรียบ ทากาวร้อนเข้ากับพื้นผิวแก้ว และติดชิ้นส่วนลงไป เอาส่วนเกินออก ระบายมันเป็นสีแดงสด ติดฉลากและทาน้ำยาทาเล็บสีใสทับ ทาทั่วคอขวดและเติมฝาขวดลงไป อู้ ดูเหมือนฉันจะได้กินวันนี้อีกเยอะ ขอซอสอีก ของหวานเพิ่มด้วย ฉันอยากเพิ่มซอสตรงนี้จัง ฉันอยากได้อะไรเผ็ดๆ แต่ฉลากออกมาเยอะๆ ทำให้กระดาษแข็งสีเป็นแบบนี้ และทากากเพชรลงไปข้างใน ทากาวมุมรอบๆ และติดฉลากลงไป คุณหมอ ฉันรู้สึกเหมือนข้างในตัวมีภูเขาลาวาปะทุอยู่เลย ไหนขอดูหน่อยสิ อู้ เธอไม่น่ากินซอสพริกไปเยอะขนาดนั้นเลย เอานี่ เอายาแก้อาการจุกเสียดท้องไป ขอบใจนะ มังกรใช้เวลาอีกวันนอนอยู่บนโซฟา ไม่กินไก่แซบอีกแล้ว ฉันน่าจะกินยาดีกว่า ทำหมอนจากผ้าที่มีลายยูนิคอร์น ตัดออกมา2 ชิ้น ตกแต่งมันด้วยริบบิ้นพู่ พลิกและยัดไส้ข้างในด้วยใยนุ่น มันเบาราวกับเมฆเลยล่ะ หมอนใบที่2เป็นหมอนสำหรับคนท้อง พวกเราจะต้องตกแต่งมันด้วยคำว่ายูนิคอร์น มันคือสถานที่วิเศษที่ยูนิคอร์นสามารถมาพักผ่อนได้ Barbie ยูนิคอร์นจะไปนอนแล้ว ฝันดีนะเมจ แต่เธอนอนไม่ค่อยหลับเลย โอ้ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีแฮะ บางครั้งคนท้องก็มีอาการคลื่นไส้ได้ รู้สึกไม่ดีเลย เย้ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว ทำชุดเดรสแขนกุดใส่ไปโรงพยาบาล ติดริบบิ้นพู่ด้านล่างของชุดกระโปรง ทำสายรัดแบบเดียวกัน ชุดเดรสแขนกุดขนาดพอดีเลย มันไม่รัดท้องด้วยล่ะ คุณหมอ เมื่อวานฉันรู้สึกคลื่นไส้จังเลย มาทำอัลตราซาวด์กัน แล้วดูว่าลูกน้อยเป็นยังไงบ้าง โอเค ดูเหมือนทุกอย่างจะยังดีอยู่นะ ลูกแค่อยากจะออกมาเจอคุณเร็วๆเท่านั้นเอง พวกเราต้องใช้หลอดเล็กที่มีจุกและกากเพชร เทกากเพชรหลากหลายสี ปิดด้วยจุกและแปะฉลาก ตักกินเพียงช้อนเล็กๆ2 ครั้งต่อวัน แล้วเธอก็จะหยุดคลื่นไส้เอง
อือหือ
ระบายสีไข่เซอร์ไพรส์คินเดอร์สีแดง เติมจุดสีอะคริลิกสีน้ำเงินและชมพู ทาทับด้วยน้ำยาทาเล็บ นี่มันไข่มังกรของจริงหรือเปล่านะ มาทำชุดให้ลูกน้อยกัน ตัดชุดที่มีขอบแหลมจากหนังสีแดง พวกเราจะใช้ชิ้นที่2ทำเป็นชั้นใน โอ้เขามังกรของเด็กน้อยโตขึ้นแล้ว เดรกตัวน้อยกำลังห่วงคริสตัลของเขาอยู่ คุณมังกร หายใจลึกๆนะ แล้วพยายามอย่าเผาห้องของพวกเราล่ะ ไข่แตกออกมาแล้ว ใครอยู่ข้างในนั้น มังกรน้อยถือกำเนิดแล้ว โอ้ เขาหายใจเป็นไฟครั้งแรกล่ะ เขาเกือบจะทำผมฉันไฟไหม้แล้ว ฉันต้องคอยจับตาดูเจ้าหนูตัวนี้ดีๆแล้วล่ะสิ เมชกำลังออกกำลังกายระหว่างตั้งครรภ์บนลูกบอลอยู่ มันตกแต่งด้วยดวงดาวระยิบระยับ มาเตรียมอ่างพลาสติกสำหรับคลอดกันเถอะ
อืม
สระว่ายน้ำเล็กๆของเราต้องมีโฟมอาบน้ำช่วยผ่อนคลาย บาธบอม3ลูกจะช่วยพวกเราได้ แม่เมดรักทุกอย่างที่ไม่เหมือนใคร แน่นอนว่าการคลอดในน้ำก็ไม่เหมือนใครจริงๆ จากนั้นเจ้าหนูไชนี่ก็ถือกำเนิดขึ้นมา เธอมีเขาวิเศษและหูสองข้างสีขาวเหมือนกัน เหมือนแม่ของเธอเลย ทำผ้าห่อตัวเด็กจากผ้าที่มีลายสายรุ้ง เด็กน้อยรักมัน มันทั้งอุ่นและนุ่มสบาย ไชนี่ลูกเป็นเด็กทารกที่งดงามที่สุดในโลกเลยจ้ะ ทั้งแม่และลูกยูนิคอร์นก็ออกจากโรงพยาบาลมา และใช้เวลาคืนแรกด้วยกันในห้องเลี้ยงเด็กของพวกเขา เปลวไฟหรือสายรุ้ง มังกรที่พ่นไฟได้หรือยูนิคอร์นแสนวิเศษ เธอชอบใครมากกว่ากันหรอ คอมเมนต์ด้านล่างเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา